ต้อนรับเข้าสู่สตามหารวย กับปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทอง คนที่เกิดปีมังกรทอง ตรงกับดาวนักษัตริย์ แห่งสุดยอดมหามงคล ถ้าใครกำลังวางแผนที่อยากจะมีลูก หรือมีบุตร ไม่ว่าจะเป็นบุตรชายหรือบุตรหญิง ก็ดีเหมือนกันนะครับ คนที่เกิดในปีมังกรทอง เป็นคนที่มีโชคมีลาภมีบุญญาบารมีบุญวาสนา จะนำสู่ยู่หนุนนำส่งให้ทุกคนทุกท่าน ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ว่าจะทำการราชการหรือทำมาค้าขาย ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตลอดชีพนะครับทุกคน ถ้าเสริมบารมีด้วยบุตรชายหรือบุตรหญิงยิ่งเป็นการดี เพราะว่า ถ้าใครมีบุตรชายหรือบุตรหญิงตาม ความเชื่อของชาวจีนโบราณ นับถือกันมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าถ้าใครมีบุตรชายหรือบุตรหญิง จะทำให้มีโชคมีลาภดึงโชคชะตาวาสนาระหว่างพ่อและแม่ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งเจริญรุ่งเรือง นับว่าเป็นอังเปาอีกอย่างหนึ่งก็เป็นได้ เพราะว่าบุตรชายหรือบุตรหญิงที่เกิดมา ก็จะเป็นคนที่มีบุญญาบารมีบุญวาสนา อย่างมากมายก่ายกองอย่างสูงส่งอย่างกระซะกระซากไม่หยุดกระสุดไม่อยู่ นับว่าเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเต็มกระเป๋าอย่างมากมายในชีวิต ถ้าใครมีบุตร ชายหรือบุตรหญิง ก็จะเป็นการดี นับว่าเป็นบุตรที่นำพาโชคนำพาลาภเข้ามาสู่ชีวิตของพ่อและแม่ ของครอบครัวนั้นๆ แก่ทุกๆคน แก่ญาติพี่น้อง ของทุกๆคน แห่งปีมังกรทองเป็นปีแห่งการต้อนรับทายาทของชาวมังกร คนที่กำลังจะมีบุตร นับว่าเป็นการดี บุตรจะดึงโชคชะตาวาสนาของพ่อและแม่ ขึ้น สูงส่ง เพราะว่าบุตรนี้เป็นคนที่มีบุญญาบารมี เป็นทายาทแห่งมังกร เป็นสัตว์ที่มีมงคล ถ้าบุตรออกมานับว่าเป็นบุตรที่ดี คาบซ่อนเงินซ่อนทองออกมาด้วย เป็นคนที่มีบุญญาบารมีวาสนา แต่ ห้ามไม่ให้พ่อแม่เกิดปีจอเด็ดขาด ถ้าเกิดปีจอก็จะทรงกับปีมังกรทอง แต่ถ้าเกิดปีจอแล้ว ให้ให้ได้บุตรในเดือน มิถุนาหรือสิงหาคมหรือกันยายน แต่ไม่ให้แนะนำให้ได้บุตรในเดือนตุลาคมเด็ดขาด เพราะว่าจะทรง อย่างเคร่งครัด นะครับทุกคน คนที่เกิดปีจอหรือ ปีมังกรทอง เป็นปีที่ทรงกันอย่างมาก เพราะว่าในเดือนมกราคมจะทรงกับเดือนตุลาอย่างมากนะครับ ถ้าเป็นเดือนอื่นก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเดือนรอง แต่มีโชคมีลาภอย่างมหาศาลอย่างแน่นอน ถ้าใครได้บุตรในเดือนมังกรทองนี้ เป็นทายาทแห่งโชคแห่งลาภแห่งสัตว์มงคล เป็นสัตว์ใหญ่ที่นำความเจริญรุ่งเรือง บุญญาบารมีบุญวาสนา เงินคำหลั่งไหลเข้ามาเต็ม ถุงเต็มกระเป๋าอย่างกระซักไม่หยุดกระสุดไม่อยู่เลยกันทีเดียวนะครับทุกคน นับว่าเป็นบุญญาบารมี ตื่นขึ้นมาก็จะพบแต่เงินแต่ทอง กระซักไม่หยุดกระสุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะครับทุกคน คนที่เกิดในปีมังกรทองกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นที่ดีฤกษ์ดียามดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี คือเป็นปีแห่งปีเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงมหาเศรษฐี ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะตรงกับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหารเที่ยงตรงนะครับทุกคน เป็นการเปิดดวงมหาเศรษฐีตามคัมภีร์โบราณว่า ด้วยคนที่เกิดวันนี้ปีนี้คือบุคคลที่คาบซ่อนเงินซ่อนทองมาเกิด ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ถ้าไปทำอะไรทำสิ่งไหนก็จะประสบแต่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำการค้าขาย ทำข้าราชการ ถ้าทำการงานค้าขายก็จะเป็นบุคคลที่ค้าขายดี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์หรือออฟไลน์ก็เป็น คนที่ค้าขายดีอย่างมหาศาล มีเท่าไหร่ก็ขายหมดอย่างเทน้ำเทท่า อย่างไม่มีการสต็อกของขายอย่างแน่นอน ถ้าบุคคลนี้ขายเครื่องขายของก็จะเป็นการดีอย่างแน่นอน ทำกำไรมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการงานอันใดก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนเป็นทำหน้าที่การงานไม่ว่าจะอยู่ใน หน้าที่ทาง ผู้บริหารหรือฝ่ายจัดการ หรือเป็นผู้ที่ ข้าราชการก็แล้วแต่จะทำให้ เจ้านาย รักเป็นอย่างมาก และเป็นคนที่มุ่งมั่นในหน้าที่การงานและซื่อสัตย์ซื่อตรงตรงต่อเวลา บุคคลนี้ทำอันใด อะไรก็แล้วแต่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเขาเป็นทายาทแห่งมังกร เป็นปีแห่งปีเงินปีทอง มังกรทองเป็นธาตุแห่งทองคำ แห่งบุญญาบารมีบุญวาสนาเสริมดวงทางครอบครัวของพ่อแม่และก็ญาติพี่น้อง ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ถ้าใครอยู่ใกล้ตัวบุคคลนี้จะมีแต่ดวงดี โชค มีลาภ มีบุญญาบารมีวาสนาอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน ไม่อึดไม่อยาก ไม่อึดไม่หิว ไม่เหมือนดวงชะตาวาสนาของหลายๆคนที่เกิดปีอื่นๆ แต่ก็ดีเหมือนกัน แต่ปีนี้จะเป็นปีที่ดาวนักษัตริย์ตรงกับดาวพระเคราะห์อย่างที่สุด อย่างพระราหูเคลื่อน ดาวพระเคราะห์ตรงดวงชะตาวาสนาของเขาก็จะอยู่ที่ตรงนี้ ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่จะมีแต่เงิน มีแต่ทอง มีแต่ความปังและความเฮงอย่างแน่นอน ไม่ ไม่มีการแย่มาก่อนนะครับทุกคน ดวงชะตาวาสนาแต่น่าเป็นห่วงในการใช้เงินใช้ทอง แต่ไม่ให้เขาใช้ใช้เงินใช้ทองอย่างฟุ่มเฟือยอย่างแต่ให้เขาใช้อย่างประหยัดนะครับทุกคน นี่คือมีบุญญาบารมีวาสนาแล้ว แต่ต้องให้รักษาเอาไว้สำหรับบุคคลที่เกิดในปีมังกรทอง และบุคคลที่กำลังจะมีบุตร ใครก็ดี ใครก็ตามที่กำลังจะมีบุตรหญิงหรือบุตรชาย โปรดรักษาแบบนี้เอาไว้ และข้อนี้คือให้ทำตามแบบอย่างนี้มีอยู่หนึ่งข้อคือให้ทำตามรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็ให้ทาน คนที่ให้ทาน หมั่นให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นเจริญภาวนา คือจะเป็นการดี จะเป็นการเสริมดวงบุญญาบารมีวาสนาของหลายๆคน เรารักษาศีลก็จะเสริมดวงบารมี ทำให้เรามีสีสันเบิกบาน อีกหลายๆคนที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ โปรดกรุณาห้ามพลาดในคลิปนี้ ในช่องเมตตามหารวย กรุณาให้ทุกคนทุกท่านกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แก่ช่องเมตตามหารวยด้วยนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี ความประสบผลสำเร็จ และใครที่กำลังจะต้อนรับบุตรในปีมังกรทอง และสาวมังกรทอง เป็นสัตว์มงคล เป็นการเชื่อของชาวโบราณจีนมาแต่ดนนาน เพราะว่าตรงกับดาวนักษัตริย์สุดยอดแห่งมหามงคล ถ้าใครมีลูกในปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีงาม ปีโชคปีลาภเปิดดวงชะตาวาสนาอย่างสูงส่งอย่างมากมาย เป็นสัตว์มหามงคล คาบซ้อนเงินซ้อนทองมาเกิดตั้งแต่เล็กเลยทีเดียวนะครับ ถ้าประสบผลสำเร็จอันใดสิ่งใดก็จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าให้กดแชร์ กรุณาแชร์ไปให้เพื่อนๆแฟนๆ ญาติพี่น้องของทุกๆคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี จงมีแต่ความประสบผลสำเร็จกันหมดทุกคน ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าว่าใช่กรุณากด Subscribe ให้แก่ช่องเมตตามหารวยด้วยนะครับทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดี จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับทุกคน